ปัญญาพิจารณาเห็นเนืองเนืองในคุณพระนิพพานอันเป็นที่ดับแห่งสังขารนะ เนี่ย ทำไมไปพิจารณาเห็นพระนิพพานเนืองเนือง เอายังนี่ยังไม่ได้พระนิพพานเลยใช่ไหม แล้วทำไมถึงจะไปเห็นพระนิพพานเนืองเนืองอย่างนี้นะถ้าอ่านอย่างนี้แล้วเราก็ฟังยากนะ แล้วพระนิพพานเป็นที่อะไรอยู่แห่งหนึ่งเราก็ไปพิจารณาโอ้ไอ้บ้านนี้ว่างเปล่าดีจริงเงียบดีสงัดดีอะไรต่างๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ พิจารณา เห็นเนืองเนืองในคุณอันเป็นที่ดับแห่งสังขารชื่อว่านิโรธานุปัสสนา คือปัญญาที่ เนี่ยพิจารณาเพราะต้องเข้าใจความหมายของพระนิพพาน ว่าพระนิพพานเนี่ย ดับชาติ ความเกิดดับกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดอย่างนี้ แล้วก็แม้นั่นแหละดีเหลือเกิน นั่นแหละที่นั่นแหละ ถ้าไปถึงความดับกิเลสเมื่อไหร่ ดับชาติเมื่อไหร่ในที่นั้นแหละเป็นความสุข รู้สึกว่าจะต้องเป็นความสุขเพราะไอ้ขันธ์นี่มันเป็นทุกข์อยู่ ถ้าเราไม่มีเบญจขันธ์เมื่อไหร่ เราจะถึงความสุขถึงที่อันเกษมหรือที่จะชื่อว่าพระนิพพานก็ได้นี่อย่างนี้ คือว่าการที่เบื่อหน่ายจากทุกข์นั่นเอง คือจิตไม่ต้องการน่ะสังขาร ปัญญาอันพิจารณาในที่สละอาลัยสังขารในสังขารเห็นไหมมีรูปเป็นต้นไม่มีอาจิตเยื่อใยไม่มีจิตอาลัยหรือไม่มีจิตเสียดายอะไรเลย นี่ คิดดูสิว่า เพราะฉะนั้น เราจะไปเสียดายอะไรล่ะถ้าแม้แต่สังขารของเราเรายังไม่เสียดายเรายังอยากสละเรายังเห็นเป็นทุกข์ไม่มีใจที่จะไปเอื้อเฟื้อเจือจานในสังขารคือว่าเห็นเป็นสุขหรือพอใจหรือเป็นสาระไม่มีเลยเช่นนี้ นะเนี่ยแล้วสิ่งอื่นหรือเขาจะไปห่วงใย นะแต่สังขารของเราเนี่ยก็ยังต้องเห็นอยู่ว่า มันลำบากเพราะฉะนั้นที่เราหาเงินหาทองมาใช้สอยจ่าย จับจ่ายอะไรแต่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ต้องปลูกบ้านปลูกเรือนอะไรหาอาหารมากินทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เพราะว่าเรามีเบญจขันธ์ ถ้าเราไม่มีเบญจขันธ์แล้วโอ้ย <coughs> เราไม่ต้องเลยความทุกข์ยากที่จะบังเกิดขึ้นในโลกนี้เราจะไม่ประสบเลย นี่ก็และที่ไหนแล้วเขาจะมาเสียดายลูกหลาน เขาจะเสียดายทำไม ไอ้เบญจขันธ์ของลูกหลานมันก็เป็นทุกข์อีก นี่ ไอ้ทรัพย์สมบัติอะไรนะอะไรทุกอย่าง เขาก็ไม่ต้องการ มันจะมาช่วยอะไรเขาได้ ทรัพย์สมบัติมีเงินน่ะจะช่วยไม่ให้เจ็บไข้ได้ไหมไม่ได้ ช่วยไม่ได้ ไม่ให้หิวได้ไหมไม่ได้ เงินเนี่ยเอามากินไม่ได้ อย่างนี้ เราก็จะต้องเอาเงินมา เอาเงินทำไมหาอาหารกินเพราะเรายังต้องกินอาหารถ้าเราไม่ต้องกินอาหารแต่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ ถึงแม้เราจะมีชีวิตอยู่ก็เป็นสุขอย่างโลกคนในโลกเนี่ยเป็นสุขที่สุดเลย แต่ว่าทั้งๆที่เรารู้เราก็ ต้องกิน ไม่กินไม่ได้อดไม่ได้ อดแล้วมันจะต้องตาย นี่ ท่านผู้ปฏิบัติท่านเสียดายเบญจขันธ์ท่านจะเอาเบญจขันธ์ไว้ทำวิปัสสนาใช่ไหม เพื่อจะได้ละกิเลสให้มันพ้นไปจากทุกข์อย่างนี้ ของเรามันเสียดายคนละอย่าง เสียดายว่าเอาไว้เพื่อจะได้ บำรุงกิเลสใช่ไหม จะได้รับอารมณ์อะไรที่มันเป็นปัจจัยแก่กิเลสให้มันเกิด ทุกข์มากๆสังสารวัฏภพชาติมากๆเพราะฉะนั้นใครไปแช่งว่าตายแล้วอย่าให้ได้ผุดได้เกิดเลยนี่โกรธเกือบตายเลย โกรธนะทั้งๆที่คนที่ทำวิปัสสนาแล้วก็ยังโกรธ หาว่าเขาแช่งไม่ให้ได้ผุดได้เกิด ถ้าคนที่เข้าใจแล้วก็ ต้องรับเบอร์ขอให้สมพรปาก ขอให้สมพรปากแต่อย่าได้ผุดได้เกิดจริงๆตามที่แกพูดเนี่ยถ้าแกแช่งให้เราไปนิพพานได้ก็ดีเราก็ไม่ต้องมานั่งปฏิบัติอะไรให้มันยุ่งยากลำบาก แต่ว่าไอ้เรื่องความเนี่ยไม่รู้ ไอ้คนที่แช่งมันก็รู้เหมือนกันว่าตัวเสียดายเบญจขันธ์ ยังอยากผุดอยากเกิดอยู่ มันก็แช่งมาให้เราได้ผุดได้เกิด ไอ้ไม่สมกับความปรารถนาของไอ้คนนั้น ชื่อว่าเบื่อหน่ายในเบญจขันธ์ชื่อว่านิพพิทานุปัสสนา ปัญญาที่พิจารณาเห็นปัจจาก ความกำหนัดในสังขารคือความกำหนัดยินดีพอใจ ชื่อว่า ปัญญาที่เกิดความ ไม่พอใจเนี่ยนะหรืออยากจะพ้น ชื่อว่าวิราคานุปัสสนา พ้นละ พ้นจากอะไรวิราคะ พ้นปราศจากราคะ ปราศจากราคะราคะในที่นี้อะไรคือความยินดีในเบญจขันธ์นี่แหละ แต่ดูวิราคะนี่ปราศจากความยินดีในเบญจขันธ์แล้วใช่ไหม ชื่อวิราคานุปัสสนา ปัญญาที่พิจารณาเห็นเนืองเนืองในคุณพระนิพพานอันนี้ก็เป็นที่ดับแห่งสังขารชื่อว่านิโรธานุปัสสนา ปัญญาที่ พิจารณาในที่สละอะไรในสังขาร มีรูปเป็นต้น ชื่อว่าปนิสักคานุปัสสนา และอนุปัสสนา และพระอนุปัสสนาทั้งเจ็ดประการ มีอนิจ จานุปัสสนาเป็นอาทิ ดังเนี้ยดังพรรณนามาชนี แต่ละอันละอันชื่อว่าวิปัสสนาพละ แปลว่าชื่อว่า วิปัสสนานั้นมีกำลังนะฮะมีกำลังมากแล้วที่จะพิจารณาเห็นอย่างนี้ ก็มีหวังที่จะได้ ถึงพระนิพพาน ชื่อว่าวิปัสสนาพละ ข้อความที่พรรณนามานี้ในอรรถาธิบายแต่วิปัสสนาศัพท์คือศัพท์ว่าวิปัสสนาเท่านั้นนะ เนี่ยมีความรู้สึกอย่างนี้นะฮะ ตลอดมานะ อัฏฐะแห่งพละศัพท์ยังมิได้ปรากฏก่อน เนี่ยอธิบายแต่เพียงว่า วิปัสสนาพละแต่พละน่ะเป็นอย่างไร อันนี้ก็ ยังยังไม่ได้อธิบาย จึงมีคำปุจฉาด้วยอัฏฐะแห่งพละศัพท์ว่า พระอนุปัสสนาเจ็ดประการที่ได้ชื่อว่าวิปัสสนาพละนั้นโดยอรรถาธิบายเป็นดังลือ อธิบายว่า วิปัสสนามีกำลัง มากแล้วน่ะ ให้ให้อธิบายว่าเป็นอย่างไร วิสัชนาว่าวิปัสสนาพละคือจิตตั้งมั่น อันข้าศึกภายนอกบ่มิอาจจะครอบงำ ให้กรรมให้กรรมปนาการหวาดไหวได้ จึงชื่อว่าวิปัสสนา พละคือว่าไอ้อารมณ์ภายนอกเนี่ย ไม่มีอะไรแล้ว ที่จะมาทำให้จิตนั้นตกไปจากวิปัสสนาคือทำให้เกิดความพอใจหรือเกิดความไม่พอใจหรือโมหะที่เกิดขึ้นครอบงำนี้ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วจิตไม่หวั่นไหวไปตามกิเลสแล้วจะเห็นอะไรก็ ไม่มีดี เห็นแล้วมีแต่ทุกข์จะได้ยินอะไรก็ไม่เห็นมีดีที่จะน่าเพลิดเพลินใจ ก็มีแต่ทุกข์ นี้ อธิบายว่าคือไม่หวั่นไหวไปได้ได้ชื่อว่าวิปัสสนาพละ อธิบายว่าพระอนิจจานุปัสสนานะคะ เมื่อกี้นี้ อธิบายทีนี้อนิจจานุปัสสนานี่ก็เป็นวิปัสสนาอันหนึ่ง ก็เป็นจะเป็นพละเหมือนกันพิจารณาแห่งสังขารธรรมว่าเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแล้วก็ไม่หวาดไหวเพราะวิปลาสเห็นไหมที่จะไปเห็นว่าเที่ยงเห็นว่าดีเห็นว่ามีความสุขเนี่ย ไม่มีแล้วนะ คืออนิจจานุปัสสนาอันสำคัญว่าเที่ยง ทุกขานุปัสสนา อนัตตานุปัสสนาพิจารณาเห็นสังขารธรรมว่าเป็นทุกข์ ว่าหาแก่นสารสาระบ่มิได้ ก็มีก็มิได้หวาดไหวเพราะข้าศึกคือวิปลาสสัญญา เห็นไหมนี่ นี่ท่านบอกว่า วิปลาสนะมันมีอนิจจังนะ แล้วมันก็มี เห็นว่าเที่ยง เห็นว่าเป็นสุข เห็นว่าเป็นตัวเป็นตนแก่นสาร แล้วก็อะไรจึงทำให้วิปลาสให้เห็นผิดไปอย่างนั้น องค์ธรรมที่ทำให้เห็นผิดไปเนี่ย ไอ้ที่จะเป็นที่ตั้งของวิปลาส มีอยู่สามอย่างคือว่าหนึ่งทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิไอ้ที่มาเห็นมันไม่ตรงกับความจริงอะเราเห็นอะไรมันผิดพลาดมันคอยจะ พลาดไปเรื่อยล่ะคือมันไปเป็นปัจจัยแก่กิเลส ก็ นี่หนึ่งทิฏฐิหนึ่งนะวิปลาส แล้วก็ สัญญาความจำไว้นี่ทำให้วิปลาส เคยจำเคยเห็นมันสวย คนรูปร่างอย่างนี้รสนี้เคยกินแล้วมันอร่อยใช่ไหมพอไปเห็นก็แหมนี่ถ้าอร่อยนี่อย่างนี้ จำได้ ว่าสัญญานี่เป็นสัญญาวิปลาสนะฮะ นี่ ก็เป็นสัญญาอันหนึ่ง แล้วก็จิต ความรู้ความรู้สึก ความรู้สึกนี้ทำให้วิปลาสคือเราที่เรารู้อารมณ์อะไรแต่อะไรต่างๆเนี่ย พอได้ยินเสียงเข้าก็เกิดวิปลาส เพราะจิตไปรู้สึกในอารมณ์อันนั้นก็เกิดวิปลาสเสียงเพราะหรือไม่เพราะก็เกิดขึ้นนี่อย่างนี้ แต่ว่าโดยมาก โดยมากก็มีเพราะนะฮะ มีเพราะละเป็นมาก ถ้าไม่เพราะก็ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เพราะแล้วไม่เป็นไรมันก็เป็นปัจจัยแก่ปัญญาเหมือนกันอารมณ์มันเหมือนกันกับปัญญาไอ้โทสะนี่ แต่นี่ข้อสำคัญในไอ้โลภะ ความพอใจ ในเวลาถ้าหากว่าเราเนี่ยเห็นอะไรก็แหมมันไม่พอใจเลย ได้ยินเสียงอะไรมันก็ไม่พอใจเลยนะ แล้วก็ได้กลิ่นอะไรก็ไม่พอใจกินรสอาหารอันใดก็ไม่พอใจอะไรที่จะมาพึงถูกต้องโดยกายก็ไม่พอใจอย่างนี้เรื่องอะไรที่รู้ต่างๆก็ไม่พอใจ ถ้าเรามันมีความไม่พอใจเกิดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมไอ้ตัณหาเกิดไปได้ที่จริงตัณหาน่ะมันเป็นเหตุให้เกิดความไม่พอใจ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าตัณหามันเกิดไม่ได้แล้วอย่างนี้นะนี่มันก็อาจจะทำให้เราเบื่อหน่ายได้เหมือนกัน เพราะงั้นท่านถึงว่า โทสะจริตกับปัญญาจริตเนี่ย จริตเนี่ยท่านสงเคราะห์เป็นอันเดียวกัน คือว่าอารมณ์มันเหมือนกัน แต่ว่า แต่ลำพังที่มันไม่พอใจเพราะกิเลสอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน มันต้องไม่พอใจเพราะปัญญาถึงจะไปได้ ไม่ใช่โกรธเคืองอันนี้มันโกรธนะ แล้วก็มันอาจจะเป็นปัจจัยว่าโอ้ยไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่แล้ว ฉันนี่ไม่อยากเกิดเลยมีไหม เขาพูดกันอย่างนี้มีไหมเนี่ยพอเห็นความทุกข์คือความไม่พอใจถูกความไม่พอใจมากๆแหมฉันไม่อยากเกิดเลยนี่ฉันอยากจะตายคิดว่าตายแล้วก็เป็นอันมาสูญกันละ เราไม่ต้องไปเกิดอีกละถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้อง ไปทำนิพพานให้แจ้งทำไมเล่าทุกคนมันตายทุกคน พิจารณาเห็นสังขารธรรมไม่เที่ยงเป็นอนิจจัง จะไม่เที่ยงแล้วก็มิได้หวาดไหวเพราะวิปลาส แต่เพิ่งเห็นไม่เที่ยงแล้วว่าที่ไม่เที่ยงต่อไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อีกไม่หวาดไหวของเราน่ะ พอมันจะไม่เที่ยงพอรู้ว่ามันจะไม่เที่ยงแล้วหมอกำหนดบอกว่า จะตาย ภายในอีก สองปีอะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว วนก็วนก็วายทีนี้กลัวมันจะตายใช่ไหม ไอ้นี่ไม่มีหวาดไหวจะตายเมื่อไหร่เพราะเห็นความตายอยู่เสมอเราจะไปกลัวความตายไงก็ไม่พ้น อ่าอันนี้ก็คืออนิจจานุปัสสนานะเอาหน้าทุกขานุปัสสนา อนัตตานุปัสสนาพิจารณาเห็นสังขารธรรมว่าเป็นทุกข์ ว่าหาแก่นสารสาระบ่มีได้ ก็มิได้หวั่นไหวไปเพราะข้าศึก วิปลาสสัญญาสำคัญว่าเป็นสุข และสำคัญว่าเป็นตัวตนในสังขาร นี่นะ ถ้าหากว่าใครไปทำวิปัสสนาเนี่ยเกิดความสุขขึ้นแล้วก็ ไม่ใช่นะ จะแต่ที่จริงถ้าเราทำวิปัสสนาแท้ๆนะมันไม่มีหรอก ความสุขอะ แต่ว่าจิตเราจะตกไปในสมาธิหรืออะไรอย่างนั้นนะว่าไม่ถูกอยู่แต่แล้วเราก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็จะเกิด รู้สึกว่าจิตใจมีความสุขนะในระหว่างที่อยู่กับ มีสมาธิเกิดขึ้น สมาธิที่เกิดขึ้นก็อาศัยที่เราได้เคยอบรมทำสมาธิมาบ้างแล้ว ทีนี้พอถึงเวลาไปทำวิปัสสนาเข้าสมาธิก็เข้ามา พอสมาธิเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเป็นสุข แล้วก็แปลว่าวิปัสสนาเกิดไม่ได้ เพราะเป็นข้าศึก กับวิปัสสนาวิปัสสนาต้องเห็นว่าเป็นทุกข์ ไอ้ที่เห็นว่าเป็นสุขนี่ก็เป็นเป็นปัจจัยแก่กิเลส ก็เกิดความพอใจในธรรมอันนั้นขึ้น อันนี้ก็เป็นข้าศึกกันนะฮะไม่ได้ ถ้าวิปัสสนามีกำลังจริงๆแล้วแม้อารมณ์อะไร ในขันธ์ทั้งห้านี้ ก็ จะไม่หวั่นไหวเลยเพราะเห็นแล้วว่าเป็นทุกข์เห็นแล้วว่าไม่มีสาระเห็นแล้วว่าไม่เที่ยง เพราะงั้น จะไม่มีความยินดี ในอารมณ์อันใดเลยถึง เราต้องสำคัญเราต้องระวังไม่ให้จิตนั้นตกไปในอารมณ์ ที่เป็นปัจจัยแก่กิเลส อันนี้ความระวังของเรานะ แต่ว่า ในระหว่างที่เราระวังอยู่นั้นน่ะ ก็อาจจะมีปัจจัย มาไอ้ที่เหนือความสามารถของเรา บังเอิญอะไรเงี้ยไปเจอเข้าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อารมณ์มันมากระทบเจอเข้าก็ ความสำรวมระวังของเรายังไม่พอและวิปัสสนาก็ยังไม่มีกำลังพอที่จะ ห้ามกันไม่ให้กิเลสความยินดีหรือยินร้ายเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น ต้องวิปัสสนาที่มีกำลังกล้าแล้วนะคะ ปัญญาอันพิจารณาเห็น เหนื่อยเบื่อหน่าย ถ่ายเดียวแล้วก็มิได้ไหว เพื่อเหตุข้าศึกคือตัณหาอันยินดีในสังขารมีรูปเป็นต้น คือรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ย มีรูปเป็นต้นนะฮะ คือเกิดความเห็นแล้วว่าเป็นทุกข์ก็เกิดความเบื่อหน่ายเพราะงั้นจะมีอารมณ์อะไรมากระทบ ก็ไม่ทำให้กิเลสคือความพอใจหรือไม่พอใจเกิดขึ้นได้ ปัญญาอันพิจารณา ปราศจาก ราคะคือความกำหนัด มิได้หวาดไหวไป มิได้หวาดไหวเพราะข้าศึกคือราคะ คือกี่ข้าศึกในที่นี้หมายถึงกิเลส กิเลสต่างๆนั่นแหละ ปัญญาพิจารณานิโรธ คือพระนิพพาน อันเป็นที่ดับสังขาร มิได้ไหวเพราะข้าศึกคือตัณหาสมุทัย อันนี้ก็ ต้องเข้าใจด้วย ปัญญาพิจารณานิพพานเนี่ย คนที่ยังอยู่ในวิปัสสนาน่ะ ไม่สามารถจะมีนิพพาน มาพิจารณาได้นะฮะ เพราะว่าวิปัสสนายังอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตา ส่วนพระนิพพานนั้นต้องพ้นจากอนิจจังทุกขัง อนัตตา คือขันธ์ห้านะ เฉพาะขันธ์ห้า ที่เห็นขันธ์ห้าเป็นอนัตตา อันนี้เพราะงั้น เดี๋ยวจะนึกว่า เอานิพพานมาเป็นอารมณ์ เดี๋ยวผู้ปฏิบัติวิปัสสนาก็จะต้องหน่วงเอานิพพานมาเป็นอารมณ์จะหน่วงได้ยังไงพระนิพพานเราไม่รู้จักเลย นิพพานมีลักษณะยังไงเราก็ไม่รู้เพราะงั้นจะไปหน่วงเอาพระนิพพานมาเป็นอารมณ์ไม่ได้ ก็จะทำให้เรานั้นน่ะ อยากถึงนิพพาน ใช่ไหม ก็กลายเป็นกิเลสไป เดี๋ยวก็จะทำให้เราแหมอยากถึงนิพพานเราอยากเห็นนิพพานเมื่อไหร่จะเห็นนิพพานอะไรอย่างเงี้ยอ่า ก็จะกลายเป็นว่า กิเลสไปอีกแล้วอ่า เพราะพระนิพพานอะไรก็ไม่รู้เราก็อยากถึงใช่ไหม เพราะงั้นนิพพานอ่ะท่านบอกไม่ได้ถึงด้วยความอยากไม่ได้ถึงด้วยความปรารถนาไม่ได้ถึงด้วยการคิดนึกตรึกกรองไม่ได้ถึงด้วยการฟัง มีกิจ ไม่ใช่ถึงด้วยว่าเรารู้ว่านิพพานเป็นยังไงยังไงแล้ว แล้วก็จิตใจเราก็ไปถึงนิพพานก็ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านบอกว่าแม้แต่ว่าจะฝันเห็นก็จะไม่มีไม่เคยมีใครฝันเห็นนิพพาน เพราะฉะนั้น อันนี้ก็บอกว่าพิจารณานะนิโรธ คือ นิพพานอันเป็นที่ดับสังขารมิได้ไหวไปเพราะข้าศึกคือตัณหาสมุทัย ที่พิจารณานิโรธนี่นะ คือว่า พิจนึกถึง คือว่าจิตใจก็โอนไปว่าการดับเสีย นิโรธนี่คือความดับสังขารดับขันธ์ ก็นึกไปว่า เออถ้าหากว่า เราเนี่ย ดับขันธ์นี่ไม่มีเมื่อไหร่ ขันธ์นี่ดับจะได้เมื่อไหร่หรือไม่มีขันธ์นี่เมื่อไหร่ ความพอใจในที่นั้นฉันทะที่พอใจจะไม่มีขันธ์น่ะ ที่จะไม่ให้มีขันธ์น่ะ ที่จะให้ขันธ์นี่หมดไป หรือให้พ้นไป จะจากขันธ์ เนี่ยความพอใจอันเนี้ย ชื่อว่าพอใจในพระนิพพานนะเพราะว่าว่าเห็นว่าเป็นทุกข์เห็นว่าไม่เที่ยงเห็นไม่มีสาระ เห็นว่า <coughs> เป็นกังวล <coughs> เป็นไปด้วยความทุกข์ <coughs> พอเกิดความไม่พอใจเบื่อหน่ายเพราะปัญญาที่เข้าไปเห็น ก็เห็นยิ่งปฏิบัติมากเข้าหนักเข้าหนักเข้าทุกข์ก็เห็นมากเข้า ไม่เที่ยงก็เห็นมากทุกข์ก็เห็นมาก ความไม่มีสาระแก่นสารก็ปรากฏมาก เห็นมากเข้าเท่าไหร่ใจก็เอื้อมไป ใจก็เอื้อมไปปรารถนาก็ยิ่งฉันทะก็ยิ่งแรงกล้า ที่จะไม่อยากให้มีสังขารไม่มีอยากไม่อยากให้มีขันธ์ห้า เพราะว่าหมดความอะไรหมดความเสียดายแล้วเห็นชัดด้วยปัญญาว่า เป็นทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขเลยไม่มีสาระอะไรเลยหรือจะเป็นสรณะที่พึ่งอันแท้จริงอะไรก็ไม่ได้ นี่เพราะฉะนั้น มีแต่ความทุกข์เท่านั้นก็ อยากจะพ้นจาก สังขารคือขันธ์ห้า หรือนามรูปก็ได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ชื่อว่าใจนั้น เอื้อมไป เอื้อมไปในที่ดับสังขารเพราะว่าในสามสิบเอ็ดภูมินี้ไม่มีที่ไหนเลย ที่จะไม่มีสังขารที่จะไม่มีขันธ์ ในขันธ์ทั้งห้านี้ ที่จะไม่มีไม่มีมีแห่งเดียวคือพระนิพพาน นั่นแหละไอ้ที่ใจเอื้อมไปเช่นนั้นน่ะ ก็ชื่อว่า เอื้อมไปในพระนิพพานหรือว่าพิจารณายังใช้คำว่าพิจารณานะ พิจารณานิพพานคือวิฉันทะไม่ใช่ความปรารถนาไม่ใช่เพราะตัณหา เพราะตัณหาอยากจะไปถึงนิพพานอยากจะเห็นนิพพานอยากจะได้ สำเร็จนิพพานอะไรอย่างเงี้ยจะได้เป็นอริยะบุคคลหรือว่าจะถึงมรรคถึงผลอะไรอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ อันนี้ด้วยตัณหาถ้าด้วยตัณหาก็ไม่มีหวังไม่มีหวังวิปัสสนาก็ ยังจะอ่อนกำลังลงไป เพราะงั้นอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน ปรารถนาไม่ได้แต่ว่าที่พอใจในที่ท่านว่าพิจารณาพระนิพพานพอใจอันเป็นที่ในในสิ่งที่ดับสังขาร พอใจในความที่ดับเสียซึ่งสังขาร อันนี้ เป็นด้วยปัญญานะฮะปรารถนานี้ไม่ใช่ตัณหาด้วยปัญญา เพราะปัญญาเข้าไปเห็นอย่างนั้นรู้ว่าอันนั้นเป็นคุณ รู้ว่าอันนี้เป็นโทษ เพราะงั้นจึงได้ปรารถนา นี่เพราะปัญญาเพราะงั้น ท่านจึงไม่ใช้คำว่า ตัณหาใช้คำว่าฉันทะ อย่างนี้ เพราะว่าฉันทะนี่ ไม่ใช่กุศล อ่าเป็นได้ทั้งกุศลทั้งอกุศลใช่ไหม ทั้งอัพยากตะ เป็นอัญญสมนา เพราะงั้นก็สามารถจะใช้ได้ ในที่ทุกแห่ง แต่ว่า แต่ส่วนตัณหานั้นก็ใช้ได้เฉพาะ อกุศลอย่างเดียว แต่ว่ามันมีลักษณะคล้ายกัน มันมีความรู้สึกคล้ายกัน กับฉันทะ ฉันทะนี่เป็นอิทธิบาท นะเป็นอิทธิบาทเป็นเหตุที่จะให้เข้าถึงพระนิพพาน ฉันทะแต่ว่าฉันทะในที่นี้ แล้วก็ จะต้องเกิดขึ้นด้วยปัญญา วิปัสสนา นั่นฉันทะในที่นี้ที่พอใจในพระนิพพาน อันนี้เกิดขึ้นด้วยปัญญานะ และเราจะต้องได้วิปัสสนาซะก่อน มีความพอใจนี่เป็นอิทธิบาทมีกำลังมากนั่นแหละ ก็ถึงจะเป็นปัจจัยอุดหนุนให้จิตนั้นโอนไป ไปถึงพระนิพพานได้ ปัญญา พิจารณาสละอาลัยในสังขาร มิได้ไหวเพราะข้าศึก คืออาทานอุปาทานอันถือมั่นด้วยตัณหาและทิฏฐิ นี่เราก็ดูอ่ะเห็นไหมคะ จิตเราน่ะเวลาเนี้ย เราเบื่อหน่ายหรือยังในเบญจขันธ์ เราเห็นโทษในเบญจขันธ์หรือยัง เรายังไม่เบื่อหน่าย เพราะเรายังไม่เห็นโทษ ที่เรายังไม่เบื่อหน่ายเนี่ยเรายังถ้าสิ่งใดที่เราไม่ชอบใจแล้วเราจะเบื่อหน่าย แต่ว่า ขันธ์ใดหรืออารมณ์ใดที่พอใจแล้วเราจะไม่เบื่อหน่ายนะมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ส่วนนิพพิทาญาณนี้ท่านเบื่อหน่าย ทั้งหมดเลย อารมณ์ใดที่จะเป็นปัจจัยแก่ความสุขหรือความทุกข์แม้แต่ตัวทุกขเวทนา สุขเวทนาสุขเวทนาหรืออุเบกขาเวทนาท่านก็เบื่อหน่าย ท่านที่พิจารณาเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานท่านก็เบื่อหน่ายเหมือนกันนะ ของเรานี่ถ้าไม่ถูกใจแล้วก็เบื่อหน่าย ทีนี้เบื่อหน่ายด้วยอะไรของเรา เบื่อหน่ายด้วยโทสะ เบื่อหน่ายด้วยกิเลส อันนี้ของท่านเบื่อหน่ายด้วยปัญญาไม่ใช่โทสะ แล้วก็แน่นอนกว่ากัน แน่นอนเพราะอะไรเพราะท่านเข้าไปเห็นท่านไปพิสูจน์แล้ว ว่า สังขารคือขันธ์ห้านี่ เป็นไปเพื่อความไม่เที่ยงเพื่อความเป็นทุกข์เพื่อความไม่มีสาระแก่นสารนี่ท่านไปเข้าไปพิสูจน์แล้วเพราะงั้นท่านแน่นอนแน่นอนว่าไม่มีหนทาง ไม่มีหนทางอื่นเลย เพราะงั้นถ้ายังมีขันธ์อยู่ตราบใดในสามสิบเอ็ดภูมินี้ ก็ไม่มีว่าจะไม่ชื่อว่าพ้นจากทุกข์ เพราะสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์นะ แต่นี้เรายังไม่เห็นยังไม่เห็นทุกข์ทำไมเราถึงไม่เห็น เพราะการทุกข์นี่ท่านบอกว่าการจะเห็นทุกข์ได้ต้องเห็นด้วยปัญญา ไม่ใช่เห็นด้วย กิเลส แต่ถ้าความสุขแล้วก็ จะเห็นได้ด้วยกิเลส เพราะตัวเวทนาอาศัยเวทนา สุขเวทนา ทีนี้เวทนานั่นก็เป็นขันธ์ เพราะงั้น จะไม่พ้น อันนั้น ก็ไม่พออะไรอะไรอารมณ์อะไรที่ดีเราก็กลับยินดีมัน ทีนี้เรายังไม่เห็นทุกข์ทำไงถึงจะเห็นทุกข์เพราะทุกข์นี่จะต้องเห็นได้ปัญญาเราจะต้องไปเจริญวิปัสสนาปัญญาเสียก่อน แล้วเราถึงจะเห็นทุกข์ เพราะฉะนั้นผู้ไปเจริญวิปัสสนาระวัง ระวังว่า จิตจะตกไปในความสุข ความเยือกเย็นความเป็นสุขความว่างเปล่าความปราศจากกังวล จะมีอย่างนั้นไม่มีอะไรที่เป็นเครื่อง ที่จะให้เราไปเกี่ยวข้องอย่างนี้ นี่ก็ให้รู้ว่าอันนี้ต้องระวัง ต้องระวัง นี่ไอ้ที่เราเบื่อเวลานี้เราเบื่อเหมือนกันเราจะออกไปทำนะเพราะเราเบื่อใช่ไหม <laughs> เราจะผู้ที่จะออกไปทำวิปัสสนาจะออกไปปฏิบัตินะเพราะเราเบื่อใช่ไหม นะเพราะเราเบื่อแต่ว่าเราเบื่อในสิ่งที่เราไม่พอใจนะอย่าลืม แต่นี้ไอ้ สุขเวทนาที่ละเอียด เช่นอย่างก็เกิดขึ้นจากสมาธิหรือความสงบอย่างเงี้ย อันนี้เราจะไม่เบื่อ เพราะงั้นการเบื่อหน่ายนี้จะเกิดด้วยปัญญาเราจะต้องเห็นทุกข์เพราะงั้นถ้าเรายังไม่เห็นทุกข์ก็แปลว่าเรายังไม่เกิดปัญญา อันนี้ถ้าเราเกิดปัญญาแต่ก่อนเห็นทุกข์แล้วแน่นอน